ถ้าเกิดเราเข้าใจจริงๆนะ เวลาผู้ชายที่มันติดยา มันก็มาจากปมที่อกหักนั่นแหละ คำว่าอกหักคืออะไร คำว่าอกหักคือมันมีเป้าหมาย ตอนที่ผู้ชายเนี่ยยังไม่รู้ตัวเอง ยังไม่เจอตัวเองเนี่ย ถ้าสังเกตไหม เวลาผู้ชายมีอารมณ์ทางเพศเกิดอะไรขึ้น อารมณ์ทางเพศมันจะชี้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายผู้ชายตอนที่เขายังไม่รู้อิโหน่อีเหน่ เขาจะชี้ไปที่ผู้หญิง แล้วก็อารมณ์ทางเพศมันก็จะลิงก์กับความรู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกของการที่อยากจะทำมัน อยากจะตื่นเช้า อยากจะทำ ผู้ชายที่มีความรักมีอะไร ก็จะตื่นเต้น แต่วินาทีที่อกหักถูกปฏิเสธคนรัก แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะไปเกิดการสูญเสียตัวตน สูญเสียความมั่นใจ แล้วมันเกิดการสื่อสารในระดับจิตใต้สำนึกว่าไม่กล้าทำสิ่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บปวด โดยเฉพาะพวกรักครั้งแรกๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่กล้าตั้งเป้าหมาย ไม่กล้าที่จะไขว่คว้า รู้สึกตัวเองไม่คู่ควร จริงๆมันเป็นทั้งชายและหญิงนะ ผู้หญิงที่ถูกคนรักหักอกหรืออะไรก็ตาม ก็จะเป็นคนที่ไม่ไว้ใจคน กลัวถูกทิ้ง เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอกหักครั้งแรกๆของชีวิตเป็นปมที่แรงมาก ซึ่งผู้ชายกับผู้หญิงจะมีความต่างของรายละเอียดว่า เวลาผู้ชายอกหักจะเป็นแบบไหน เวลาผู้หญิงอกหักจะเป็นแบบไหน ผู้หญิงอกหักเนี่ยจะมีความ toxic สูงกว่าผู้ชาย แต่ผู้ชายอกหักจะกลายเป็น loser คือไม่กล้าตั้งเป้าหมาย ไม่กล้าที่จะไปไขว่คว้า แล้วก็กลัวความสำเร็จ กลัวเวลาที่จะแบบไปทำอะไรยิ่งใหญ่อะไรจะกลัว เพราะว่าตอนมันอกหักมันเจ็บ จิตใต้สำนึกจะบันทึก แล้วก็จะไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันเกินตัวหรืออะไรก็ตาม และบางคนก็นำไปสู่การที่ไปใช้พวกสิ่งเสพติด เพราะอะไรพออกหักครั้งใหญ่สักครั้งหนึ่งเนี่ย ในระดับจิตใต้สำนึกเนี่ย มันไม่กล้าที่จะมีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวออกซิโทซินของเขาอ่ะ หรือซีโรโทนินของเขาเนี่ย ก็จะไม่ทำงาน ก็เกิดเฉื่อยง่วงนอน ไม่มีเรี่ยวแรงทำงาน หาวนอน อยากนอนกลางวัน ติดเกม การเล่นเกมมันก็คือการกระตุ้น โดพามีน ซีโรโทนิน ออกซิโทซิน ซีโรโทนิน มันเป็นฮอร์โมนของผู้ชนะ เวลาเขาไม่มีแรง เขาก็เป็น loser เขาก็แพ้เรียนก็ไม่ดีหรืออะไร เขาก็เลยเข้าไปสู่โลกของเกม โลกของเกมเขาจะกลายเป็นผู้ชนะ โลกของเกมเขาจะสู้คนอื่นได้ มันทำให้ซีโรโทนินเขาหลั่ง มันทำให้เขากล้าหาญ มันทำให้เขารู้สึกปลอดภัย มันทำให้เขารู้สึกว่าเก่ง แต่พอออกมาโลกความเป็นจริง เรียนก็แพ้เขา โดนพ่อด่า โดนแม่ดุ โดนว่า โดนผู้หญิงทิ้งอะไรแบบเนี้ย เนี่ยก็คือนำไปสู่ภาวะต่างๆนะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของ loser ก็มาจากการที่เขาอกหัก แล้วก็บางทีคนในบ้านเนี่ยไม่เข้าใจ แล้วก็ไปด่าเขาไปซ้ำเติมเขา ความเป็น loser ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายเขาก็เอายาเสพติดในการทำให้ตัวเองเนี่ยกระตุ้นขึ้นมา เพราะว่าถ้าเขาไม่มียาเสพติดเขาก็เหมือนรถยนต์จอดแช่ทิ้งไว้แล้วก็ไม่ขยับเลย